同学们好มาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสีแล้วก็เหมือนกึ่งเล่นเกมแล้วกันเนาะ เราลองทายกันดูเนาะหรือแบบใครแบบว่าอันไหนอยากลองนับดูก่อนก็ได้นะ แล้วก็พอชหยุดไว้ก่อนนะ แล้วเราก็ลองดูซิว่าเรานับลำดับขีดถูกไหมเนาะ เรามาดูกันอันแรกนะคะ อย่างอันเนี้ย มันคือคำว่าสือที่แปลว่า10เนาะหมายถึงเลข10อะค่ะ ไอ้2ของเขาตรงนี้หมายถึงว่ามี2ขีดนะ2ลำดับขีดนะ ลำดับขีดนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเหรินจะมีกี่ขีดเอ่ย有几个部首呢？二นะคะ 一一二เนาะคือคำว่าเหรินแปลว่าคน ถัดมาคือคำว่าเซิง有几个部首呢ลองนับดูซิ3 2 1ปึ้งเดี๋ยวจะเขาดาว3วิ <laughs> มาค่ะ อันนี้ก็คือคำว่าเซิงเนาะ一一二一二三一二三四一二三四五อันนี้ห่างมันจะเป็นจะงอยเฉยๆนะ มันเป็นแบบ ลักษณะการขีดเนาะ คำนี้ก็คือคำว่าเซิงนะคะ แปลว่าชีวิต ถ้าใครจำได้เนาะที่บอกไปแล้วว่ามันมาจากคำว่าเซิงมิ่งชูเซิงแยกให้ดูอีกทีได้3ความหมายเลยนะ คำแรกก่อนแล้วกันเนาะชูเซิง ชูเซิงแปลว่าเกิด ชูเซิง แปลว่าเกิด นะ ต่อมาคือคำว่าเซิงมิ่ง เซิงมิ่งคือชีวิต แล้วก็อีกอันนึงก็คือเซิงหัว เซิงหัวก็คือการใช้ชีวิต เซิงหัว การใช้ชีวิต หรือถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าชีวิตประจำวันนะเคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหมชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะเราจะพูดว่า日常生活นี่เป็นตัวโคนะข้างล่าง ชอบเขียนตวัดแล้วมันก็จะ日常生活ก็คือกิจวัตรประจำวันนะใช้ตัวนี้ได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กิจวัตรประจำวัน เช่นอะไร เช่นแบบว่า我六点起床ก็คือฉันนะตอน6โมง我早上ก็ได้我早上六点起床ก็คือฉันตอน6โมงเช้าก็คือลุกจากที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือการที่เราบอกว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้างในกิจวัตรประจำวันของเราเนาะก็จะใช้ตัวนี้ได้เลย日常生活ต่อมาคือคำว่าห้าน ที่เราเรียนกันไปถ้าห้านตัวเดียวมันก็คือในเรื่องของชายชาตรีใช่ไหมอ่ะลองนับดูมีกี่ขีด เขาดาวนะ3 2 1ปึ้งปึ้งมี5ขีดเหมือนกันค่ะ 一一二一二三一二三四一二三四五เนาะนี่ก็คือคำว่าห้านแปลว่า ชายชาตรี男子汉不要哭เป็นผู้ชายอย่าร้องไห้อะไรประมาณนี้เนาะมันเคยได้ยินในหนังจีนโบราณแล้วรู้สึกว่า เป็นคำที่น่ารักดีอะไรประมาณนี้ หรืออย่างที่เรารู้จักก็คือ汉语ใช่ไหมล่ะคำนี้เราก็จะเจอกันบ่อยละ汉语ภาษาจีน汉语ภาษา ตัว A เด้ออันนี้ ภาษาจีน โอเคเรามาดูกันต่อคือคำว่าจงลองนับดู三二一ปึ้งปึ้งมี4ขีดค่ะ นับถูกไหม一一二一二三一二三四เนาะไม่สวยเลยเอาใหม่ <laughs> มีความเรื่องมากนิดนึงจงแปลว่ากลาง จงแปลว่ากลางคำที่เราเจอก็อะไรจงกัวเนาะเคยเขียนไปแล้วนะ part 1หรือ part 2นี่แหละลองไปหาดูนะ